มากครับขอบคุณมากครับครับ สู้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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ น่าเกลียดน่าเกลียด
วันนี้นะครับ
ไม่สนุก
ผู้สมัครพงศพัศ คงเจริญมากราบขอคะแนนเสียงของแม่พี่น้องนะครับเราต้องก้าวไกลเราต้องก้าวไปพร้อมๆกันนะครับกับผู้สมัครหมายเลขเก้านะครับวันนี้มากราบขอทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
โอเค good luck. Yeah, hope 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 you like Thailand. โอเค thank you very much. โอเค bye bye.
ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสกับผู้สมัครพงศพัศ คงเจริญนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สามมีนาคมต้องไปกาเบอร์เก้าด้วย ครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับเรา
พี่ต้นหันหน้ามา หันหน้าเออ เออ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ บรรพบุรุษไทย